นะโมตัสสะภะคะวะโต ข้าขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง โยธัมมังปัสสติโสมังปัสสติ ผู้ใด เห็นธรรมผู้นั้นชื่อว่าเห็นตถาคต โยมังปัสสติโสธัมมังปัสสติ ผู้ใดเห็นตถาคตผู้นั้นชื่อว่าเห็นธรรม โยธัมมังปัสสติโสปฏิจจสมุปบาทันปัสสติ ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นชื่อว่าเห็นปฏิจจสมุปบาท โยปฏิจจสมุปบาทันปัสสติโสธัมมังปัสสติ ผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาทผู้นั้นชื่อว่าเห็นธรรม บทอิทัปปยตา อิมัสสมิงสติอิทังโหติ เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี อิมัสสุปาทาอิทังอุปัชชติ เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิมัสสมิงอสติอิทังนะโหติ เมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มี อิมัสสะนิโรธาอิทังนิรุชฌติ เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป วันนี้ก็ขอเจริญพรกับอุบาสกอุบาสิกา ที่ได้เข้ามาฟัง หรือที่ศึกษาพุทธวจนะธรรมวินัยจากพุทธโอษฐ์ คือคำพูดที่ออกจากปากของพระองค์เอง วันนี้ก็จะมาสาธยายธรรม พระสูตรที่ สมาธิสูตรโยมสมาธิสูตร ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราจะแสดง สัมมาสมาธิอันประเสริฐ พร้อมทั้งเหตุพร้อมทั้งเครื่องประกอบและ เธอทั้งหลายเธอทั้งหลายจงฟังเรื่องนั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็สัมมาสมาธิ อันประเสริฐ พร้อมทั้งเหตุพร้อมทั้งเครื่องประกอบเป็นไฉน คือความเห็นชอบ ความดำริชอบ วาจาชอบ การงานชอบ อาชีพชอบ ความเพียรชอบ ความระลึกชอบ ความตั้งใจมั่นชอบ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความที่จิตมีอารมณ์เป็นหนึ่งเดียว ความที่จิตมีเครื่องประกอบด้วยองค์เจ็ด ประกอบ การเหล่านั้น เรียกว่าสัมมาสมาธิอันประเสริฐ พร้อมทั้งเหตุ พร้อมทั้งเครื่องประกอบดังนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เวทนาสามประการนี้ สามประการเป็นไฉนคือ สุขเวทนาหนึ่ง ทุกเวทนาหนึ่ง อทุกขมสุขเวทนาหนึ่ง เวทนาสามประการนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อริยมรรค อันประกอบด้วยองค์แปด บุคคลพึงเจริญ เพื่อกำหนดรู้เวทนาสามประการนี้ อริยมรรคมีองค์แปด เป็นไฉน คือ ความเห็นชอบ ความดำริชอบ วาจาชอบ การงานชอบ อาชีพชอบ ความเพียรชอบ ความระลึกชอบ ความตั้งใจมั่นชอบ อริยมรรค อันประกอบด้วยองค์แปด บุคคลพึงเจริญ เพื่อกำหนดรู้เวทนาสามประการนี้แล อุติยสูตร ครั้งนั้น ท่านพระ อุติยะเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับ ครั้นแล้วได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอประทานพระวโรกาส ข้าพระองค์ จะหลีกเร้นอยู่ในที่ลับ ได้เกิดความวิตก แห่งใจอย่างนี้ว่า กามคุณห้า พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้แล้ว กามคุณห้า ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้แล้วเป็นไฉนหนอ พระผู้มีพระภาคเจ้าตอบว่า ดีละดีละ อุติยะ กามคุณห้าเหล่านี้ เรากล่าวไว้แล้ว กามคุณห้าเป็นไฉน คือ รูปที่จะพึงรู้แจ้งด้วยจักษุคือตา น่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ เป็นที่รัก ที่ยั่วยวนใจ ชวนให้กำหนัด เสียง พึงรู้แจ้งด้วยหู กลิ่น พึงรู้แจ้งด้วยจมูก รส ที่พึงรู้แจ้งด้วยลิ้น โผฏฐัพพะ ที่พึงรู้แจ้งด้วยกาย น่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ เป็นที่รัก ที่ยั่วยวนใจ ชวนให้กำหนัด ดูก่อนอุตติยะ กามคุณห้าเหล่านี้แล เรากล่าวไว้แล้ว ดูก่อนอุติยะ อริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด บุคคลพึงเจริญเพื่อละกามคุณห้าเหล่านี้แล อริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดเป็นไฉน คือ ความเห็นชอบ ความคิดชอบ วาจาชอบ การงานชอบ อาชีพชอบ ความเพียรชอบ ความระลึกชอบ ความตั้งใจมั่นชอบ อริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด บุคคลพึงเจริญเพื่อละกามคุณห้าเหล่านี้แล ปฏิปัตติสูตร ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราจะแสดงมิจฉาปฏิบัติ และสัมมาปฏิบัติแก่พวกเธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟังเรื่องนั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็มิจฉาปฏิบัติเป็นไฉน คือความเห็นผิด ความตั้งใจผิด นี้เรียกว่ามิจฉาปฏิบัติ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็สัมมาปฏิบัติเป็นไฉน คือความเห็นชอบ ความตั้งใจชอบ นี้เรียกว่าสัมมาปฏิบัติ ปฏิปันนสูตร ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราจะแสดง บุคคลผู้ปฏิบัติผิด และบุคคลผู้ปฏิบัติชอบ แก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลาย จงฟังเรื่องนั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็บุคคลผู้ปฏิบัติผิดเป็นไฉน บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้มีความเห็นผิด มีความเข้าใจผิด มีความตั้งใจผิด บุคคลนี้เรียกว่า ผู้ปฏิบัติผิด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็บุคคลผู้ปฏิบัติชอบเป็นไฉน บุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้มีความเห็นชอบ ความตั้งใจชอบ บุคคลนี้เรียกว่าผู้ปฏิบัติชอบ วิรันทสูตร ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด อันบุคคลเหล่าใดเหล่าหนึ่ง พลาดแล้ว อริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด แห่งบุคคลเหล่านั้น ย่อมไม่ให้ถึงความสิ้นทุกข์โดยชอบ อริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด อันบุคคลเหล่าใด เหล่าหนึ่งปรารภแล้ว อริยมรรคอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด แห่งบุคคลเหล่านั้น ย่อมให้ถึงความสิ้นทุกข์โดยชอบ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็อริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด เป็นไฉนคือ ความเห็นชอบ ความดำริชอบ วาจาชอบ การงานชอบ อาชีพชอบ ความเพียรชอบ ความระลึกชอบ ความตั้งใจมั่นชอบ นี้แล คือ อริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด อันบุคคลเหล่าใดเหล่าหนึ่ง พลาดแล้ว อริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด แห่งบุคคลเหล่านั้น ย่อมไม่ถึง ความสิ้นทุกข์โดยชอบ อริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด อันบุคคลเหล่าใดเหล่าหนึ่งปรารภแล้ว อริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด แห่งบุคคลเหล่านั้น ย่อม ให้ถึงความสิ้นทุกข์โดยชอบ ปารสูตร ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมแปดประการนี้ที่บุคคลเจริญแล้ว กระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อถึงฝั่ง คือนิพพาน จากที่ มิใช่ฝั่งวัฏฏะ คือสังสารวัฏ เกิดดับนะ ธรรมแปดประการเป็นไฉนคือ ความเห็นชอบ ความดำริชอบ วาจาชอบ การงานชอบ อาชีพชอบ ความเพียรชอบ ความระลึกชอบ ความตั้งใจมั่นชอบ แปดประการนี้แลที่บุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อถึงฝั่ง จาก ที่มิใช่ฝั่ง ในพวกมนุษย์ ชนที่ถึงฝั่งมีจำนวนน้อย แต่หมู่สัตว์นอกนี้ย่อมวิ่งไปตามฝั่ง นั่นเอง ส่วนชนเหล่าใดประพฤติตาม ในธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว ชนเหล่านั้น ข้ามบ่วง มฤตยูซึ่งแสนยากที่จะข้ามไปถึงฝั่งได้ บัณฑิต พึงละธรรมฝ่ายดำ เสียเจริญธรรมฝ่ายขาว ออกจากความอาลัย อาศัยธรรมอันไม่มีความอาลัยแล้ว พึงละกามเสีย เป็นผู้ไม่มีกิเลส เป็นเครื่องกังวล ปรารถนาความยินดีในวิเวกที่สัตว์ยินดีได้ยาก บัณฑิต พึงยังตนให้ผ่องแผ้ว จากเครื่องเศร้าหมอง จิต ชนเหล่าใดอบรมจิตดีแล้ว โดยชอบแล้ว ในองค์เป็นเหตุให้ตรัสรู้ ไม่ถือมั่น ยินดีแล้ว ในความสละ คือ ความถือมั่น ชนเหล่านั้น เป็นผู้สิ้นอาสวะ เป็นความรุ่งเรือง นิพพานแล้วในโลกนี้ วันนี้ก็ขอเจริญพรกับอุบาสกอุบาสิกาที่ได้เข้ามาฟัง สาธยายธรรมพุทธวจนะ คำพูดของพระพุทธเจ้า ก็ขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ท่านทั้งหลายได้รับอานิสงส์ตามที่พระศาสดาได้บัญญัติไว้ คือเป็นผู้ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อม ถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อม ให้ได้เป็นอริยบุคคลในระดับต่างๆ ตามอินทรีย์ของแต่ละท่าน และสำเร็จมรรคผลนิพพานในอนาคตอันใกล้ โดยทั่วกันทุกท่านเทอญ